สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่น้อยก็เตรียมเฮ็ดขนมรอแฟนคลับจะมา อันนี้ก็เป็นหมกปลาซิวนะคะ หมกหม้อปลาซิว เฮ็ดให้เป็นของฝากแฟนคลับนะคะ ให้เพิ่นเอากลับไปบ้านนะคะ นี่คือของฝากแฟนคลับเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะมา เฮานัดกินกาแฟกันตอน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขนมดอกจอกนะคะ ที่ทำไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคองแครงนะคะ คองแครงที่เฮ็ดแล้วก็ลงคลิปพี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ ส่วนของฝาก ส่วนขนมพวกนี้ก็จะเอาใส่ถุงให้หลานนะคะ หลานน้อย เพิ่นมีลูกน้อยนำนะคะ กำลังน่าฮัก อั่งเปา แม่น้อยจะเฮ็ดเอาไปให้หลานกินอยู่บ้าน ส่วนที่เฮ็ดไว้สำหรับต้อนรับเพิ่นกินกาแฟก็เฮ็ดไว้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะให้เอากลับบ้านให้หลานนะคะ พอเดี๋ยวหลานกลับมาเพิ่นมากันทั้งครอบครัวนั่นแหละค่ะ แม่น้อยก็บ่มีหยังต้อนรับเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากทางภาคเหนือ ยังบ่ทันได้ไปตลาดนะคะ ยังไม่ได้ไปห้าง ยังไม่ได้จับจ่ายซื้อกับข้าวเนาะค่ะ แม่น้อยจะใส่ลงไปอีกนิดนึง ให้หลานกิน เสร็จแล้วค่ะ ก็นี่คือของฝากสำหรับหลาน แม่ก็จะใส่ เอาถุงมาใส่ให้เพิ่นนะคะ หาถุงสวยๆ ใส่เป็นของฝาก ถุงอันนี้เป็นถุงขยะนะคะ แต่ว่ามันเป็นถุงใหม่นะคะ มันจะใส่พวกของแล้วมันจะบ่มีกลิ่นนะคะ เอาหมกปลาใส่ในถุงให้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปในรถแล้วมันสิมีกลิ่นนะคะ แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่บ่ไกลจากแม่น้อยดอกค่ะ บ้านเพิ่นอยู่ไกลจากบ้านแม่น้อยก็แค่ 22 กิโลเองนะคะ 22 กิโล น่าจะเอาหมกปลาไว้ข้างใต้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาหมกปลาไว้ข้างล่าง มันจะได้บ่ดิ้น แล้วก็จะเอานี่ค่ะ ใส่ขนม ใส่ดอกจอกมันอันนั้น มันสิแตกง่าย เฮาก็ต้องไว้ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ คือหนึ่งน้ำใจจากแม่น้อยกับพ่อใหญ่นะคะ ขอบคุณที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เราจะเอาไว้ถ้ากินกาแฟนำกันนะคะ ก็รอเพิ่นเดินทางมา เพราะเพิ่นนัดไว้เพิ่น 5 โมงแลงนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 กว่า เดี๋ยวจะทำการเคลียร์พื้นที่ แต่บ่ได้เตรียมอิหยังมากมายดอก แม่น้อยสระผมแล้วเศษผมมันเหี่ยลงบ้านนะคะ ส่วนตรงนั้นก็เป็นขนมปังที่แม่น้อยเฮ็ดไว้พ่อใหญ่ เดี๋ยวเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ นี่ค่ะ นี่คือของฝากก็แค่นี้ละค่ะ แม่น้อยก็มีน้ำอกน้ำใจให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ก็ถือซะว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามกัน ต่างพี่น้องมายามกันเนาะค่ะ อย่าคิดว่าเป็นคนอื่นคนไกลเลยนะคะ หนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บๆ